อย่ากังวลไป พวกเขาทั้งหมดเป็นคนดีที่ข้าตามมาให้ช่วย ข้าจะขอให้พวกเขาใส่เสื้อผ้าแล้วกัน คุณชายการข่มขู่ของท่านครั้งนี้รุนแรงจริงๆ เถ้าแก่ทางคิดมากเกินไปแล้ว ท่านไม่ได้บอกว่าจะไปชนบทเพื่อซื้อใหม่หรอกหรือ ข้ากลัวจะถูกคนอื่นหาเรื่องเลยพาคนมาด้วยเยอะๆ อย่ากังวลไปเลย ตอนนี้เป็นช่วงที่ของหายาก พวกเราเหมือนเทพเจ้าโชคลาภที่ลงมาจากสวรรค์ ใครจะกล้าทำอะไรเราได้ พูดถึงเรื่องนี้ เหตุใดพวกเราต้องเดินทางขึ้นไปตามลำน้ำด้วย ทำไมไม่ไปซื้อผ้าไหมที่บริเวณเมืองหนานจิงเลยล่ะ เพราะว่าราคาผ้าไหมใกล้เมืองหนานจิงนั้นแพงกว่าที่อื่นถึง2 ใน 10เลยล่ะ เรื่องการค้าการทำธุรกิจนั้นทางเตอชำนาญมาก และที่สำคัญที่สุดในการกักตุนสินค้าก็คือการซื้อสินค้าเข้ามาอย่างลับๆ แน่นอนว่ายิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดี พวกเราเลยซื้อไหมที่อำเภอตังถูกไงล่ะ เยี่ยมเลย หน้าตาเหมือนหมูใจคิดลึกซึ้ง ก็คือเขาคนนั้นนี่แหละ เรือจะถึงพรุ่งนี้ก่อนอื่นเจ้าไปจับปลาสลิดมาให้คุณชายลองชิมก่อน ขอรับ ไม่ต้องพูดถึงขั้นตอนพูดถึงผลลัพธ์เลย โอ้โห ป่านนี้พอมีการจับมากเกินไป อีก 400 ปีข้างหน้าจะมีราคาแพงมากหายากสุดๆ ไม่คิดเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าท่านเกิดมาเป็นลูกชายของขุนนางสูงศักดิ์อย่างนี้ น่าจะเคยกินปลาสลิดมาเยอะแล้วใช่หรือไม่ ต้องรักษาภาพลักษณ์เอาไว้ เป็นเรื่องปกติ อยู่แล้ว เอ๋ปลาสลิดของข้า ไอ้สารเลวนี่คือใคร แม่น้ำมันกว้างขนาดนี้ยังจะมาเบียดเสียดกันอีก มีเงินแล้วคิดจะทำอะไรก็ได้หรือไง ไปลงนรกซะ ไอ้น่ารังเกียจนี่ นั่นเรือของอูจี้ มีเงินนี่มันสุดยอดจริงๆนั่นแหละ เรือเก่าๆที่ข้าเช่าอยู่นี่นะ เป็นของอูจี้ด้วย กลางป่าได้เอาออกหมดแล้วเจ้าค่ะนายท่าน เชิญท่านได้เลยเจ้าค่ะ เออ เชิญกินเลยเจ้าค่ะ ถึงจะเป็นของหายากมีค่ามากแค่ไหน หากกินมากเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายได้ เลี่ยนจริงๆ นายท่านคิดถึงหลานชายมากขนาดนี้ ทำไมตอนนั้นถึงไม่เรียกหลานชายขึ้นเรือมาเจอกันเลยล่ะเจ้าคะ ถามทำไม ข้าบอกแล้วว่าจะต้องฝึกฝนพวกเขา ก็ต้องให้พวกเขาได้ลิ้มลองรสชาติของความขื่นขมบ้าง หากเราพบเช่นนี้ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาจะสูญเปล่าไปหมดไม่ใช่งั้นหรือ ข้ายังไม่ได้รายงานนายท่านเลย ว่าเขาและเจ้าจินได้ทำพิธีเป็นพี่น้องกันแล้ว และยังจะร่วมลงทุนทำธุรกิจกันด้วย หาเขาคิดจะทำอะไรกับเจ้านั่นกันนะ หากท่านไม่พอใจข้าจะให้คนไปจัดการเจ้าจินซะ ทำตัวบ้าไปแล้วข้าว่าราชการที่ถูกลงโทษจากการรายงานในสมัยก่อนกำลังจะได้รับการเรียกคืนตำแหน่ง เจ้าคืออูจีนะ มีสายข่าวไปทั่วทั้งสองเมืองหลวง แล้วเรื่องแค่นี้ยังไม่รู้เลยหรือไง เจ้าค่ะ ข้าไม่รอบรู้เรื่องราวมากพอ เป็นความผิดของข้าเองเจ้าค่ะ เอาเถอะข้าไม่โทษเจ้าหรอก เจ้ายังไม่ลืมเรื่องที่ข้าสั่งให้ทำใช่หรือไม่ ไม่ลืม คนสกุลโจคนนั้นกล้าอย่าขาด เรื่องเสื่อมเสียของเขาข้าเก็บรวบรวมไว้หมดแล้ว หาช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่งข้อมูลที่เก็บรวบรวมให้หลานชายข้า เขาอาจจะใช้ประโยชน์จากมันได้ เจ้าค่ะนายท่าน ขอรางวัลหน่อยสิ ดี มาเลย มอบ มอบ มอบ